ผมขอมีเมียเพิ่มได้ไหม
นี่คุณพูดบ้าเรื่องของคุณอะ แล้วผู้หญิงคนนี้ เป็นดารานี่
สวัสดีค่ะ ฉันเมียพี่บาสนะคะ
ก็คนนี้แหละที่ผมจะขอเพิ่มอ่ะ
มันไม่มีใครโอเคหรอกนะ ที่แฟนจะขอมีเมียเพิ่มอะ
ก็นี่ไงที่ผมต้องมาขออนุญาตคุณก่อนน่ะ
หน้าด้านเห็นกับตัวจริง
พี่โอ พี่โออย่าว่าพี่บาสสิคะ ออยผิดเองอะที่ไปรักพี่บาสอะค่ะ
โอ้ ไม่พูดอย่างนี้สิครับ
ถ้ารักกันมากอะทำไมไม่เลิกกับฉันแล้วไปอยู่กันสองคนล่ะ
ไม่ได้หรอกเจ้าโอผมยังรักคุณอยู่และผมก็ขาดคุณไม่ได้ด้วยอ่ะ
พี่บาสเขารักคุณจริงๆนะคะ ให้โอกาสเราสักครั้งเถอะค่ะ
ได้ เอาสิ แต่มีข้อแลกเปลี่ยนนะ
จริงเหรอคุณยอมแล้วใช่ไหมแล้วคุณต้องการอะไรอ่ะ
ฉันต้องการ เงินหนึ่งล้าน เพื่อแลกกับการที่มีเมียน้อย
ได้สิเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโอนให้คุณเลย
เจอกันที่บ้านนะเมียน้อย
แล้วเจอกันค่ะ คุณพี่เมียหลวง บาย โอ๊ย
ออยหนูเป็นอะไรไหม เจ้าโอคุณผลักออยทำไมอ่ะ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ฉันก็ยืนอยู่ของฉันนิ่งๆอ่ะ
ออยรู้ว่าพี่เกลียดออยนะคะ แต่ไม่เห็นจะต้องทำกันขนาดนี้เลยนี่
คุณนี่เป็นเมียหลวงในตำนานจริงเลยนะผมคิดว่ามีแต่ในละคร
คุณก็คงเป็นชายแท้ในตำนานสินะ เมียน้อยคุณก็เหมือนกัน ปัญญาอ่อนทั้งคู่ ใช่ ฉันเป็นคนทำเองแหละ และจะทำให้มากกว่านี้ด้วย คอยดู
อย่ามาทะเลาะกันเรื่องออยเลยค่ะ ออยเห็นอย่างนี้แล้วออยรู้สึกผิดอ่ะ
ถ้ามีครั้งหน้าเนี่ยผมจะสั่งสอนมันเอง
พี่โอ ออยเอาน้ำมาให้ค่ะ โอ๊ย พี่โอ ออยขอโทษค่ะ ออยไม่ได้ตั้งใจค่ะ
นี่เธอจงใจใช่ไหม
เอ้ยใจเย็นดิคุณออยเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก
คุณมันโง่
เจ้าโอ๋คุณทำอะไรเนี่ย
ก็ทำแบบที่มันทำกับฉันไง
พี่โอเกลียดออยขนาดนั้นเลยเหรอคะ ก็ได้ ออยไม่อยู่แล้ว
ออยเดี๋ยวก่อน ออยเดี๋ยวก่อนดิโถ่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาเคลียร์กับคุณ
เออรีบกลับมาก็แล้วกัน
พี่จะเลิกกับจ้าโอแล้วเราสองคนจะย้ายไปอยู่ด้วยกัน
เอาสิ ไปเลย เจ้าค่ะเอ๋ยมาดูดาราพ่อรักผัวชาวบ้านแล้ว
นี่คุณทำอะไรเนี่ย คุณไม่อายคนอื่นบ้างเหรอ
จะอายทำไม ก็ฉันเป็นเมียหลวงในตำนานนี่ ทำอะไรก็ไม่ผิด
ออยขอละพี่ ถ้าคนอื่นเขารู้ว่าออยตกงานแน่ๆอะ
นั่นมันก็เรื่องของแก เจ้าค่ะเอ๋ยมาดูแล้ว ดาราช่องหลากสีเป็นเมียน้อยคนอื่นค่ะ
ช่วยหน่อยสิ
พอได้แล้ว คุณนี่มันเร็วจริงๆเลยอะ
ฉันเลวได้มากกว่านี้อีก เธอแรงมา ฉันก็แรงกลับ
โอ๊ย